บ้านเมืองไทยสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆได้โดยดี เพราะว่าจิตใจสามัคคีและแสดงออกซึ่งสามัคคี ถ้าตราบใดเรารักษาความสามัคคี ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันไว้ได้ เราก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขสุดตราบนั้น พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูนในรายการสวัสดีบางแสนอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ค่ะจูนจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่มีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุ ที่ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดขึ้นค่ะ นั่นก็คือโครงการกีฬาผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ส่วนความสนุกสนานและก็รายละเอียดของโครงการจะเป็นยังไงนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและด้านหลังของจูนตอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นพิธีเปิดสำหรับงานกีฬาผู้สูงอายุในวันนี้นั่นเองค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
กราบเรียนท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข กระผมในนามของคณะกรรมการผู้ดำเนินการจัดการแข่งขัน กีฬาชมรมผู้สูงอายุแสนสุข ตามโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ขอกราบขอบพระคุณที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดแข่งขันกีฬาในวันนี้
รวมถึงคณะกรรมการและสมาชิกชมรมผู้สูงอายุ สื่อมวลชน และคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา ตามที่ท่านปลัดได้กล่าวรายงานมาแล้วนั้น ผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองแสนสุข ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและความมีคุณค่าของผู้สูงอายุโดยจัดให้มีการแข่งขันกีฬาชมรมผู้สูงอายุแสนสุขตามโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุและได้ดำเนินงานตามโครงการตามรายละเอียดที่กล่าวรายงานไว้ คู่มือสุขภาพประจำตัวผู้สูงอายุเป็นคู่มือที่มีประโยชน์และช่วยให้ผู้สูงอายุทราบถึงสภาวะสุขภาพของตัวเองและข้อปฏิบัติต่างๆที่มีความเหมาะสมกับวัยเพื่อเป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพของตนเองต่อไปให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในครอบครัวและสังคม ได้อย่างมีศักดิ์ศรีและการจัดการแข่งขันกีฬาชมรมผู้สูงอายุในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมกีฬาและนันทนาการการออกกำลังกายร่วมกันเพื่อให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ อันที่จะเป็นการชะลอความชราชะลอความเสื่อมและช่วยเหลือตัวเองได้และคงไว้ซึ่งการมีสุขภาพที่ดีอาจจะเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุต่อไป และในโอกาสนี้ผมขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลและคุ้มครองให้ผู้สูงอายุผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน และคณะผู้ดำเนินการจัดงานทุกฝ่ายจงมีแต่ความสุขความเจริญและมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และขอให้บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการในการจัดแข่งขันกีฬาในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาชมรมผู้สูงอายุแสนสุขตามโครงการส่งเสริมสุขภาพ ผู้สูงอายุประจำปี 2555 ณ บัดนี้ขอ
สุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมวลประชาชนสามัคคี
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขกับท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มสวัสดีค่ะค่ะท่านนายกคะสอบถามหน่อยค่ะ โครงการนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
ก็โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุนะครับเทศบาลเมืองแสนสุข
ค่ะ ค่ะมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
ครับประจำปี 54 ก็เนื่องจากว่าเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ยเรามีชมรมผู้สูงอายุนะครับซึ่งมีสมาชิกเนี่ยมากกว่าเกือบ 2,000 คนแล้วนะครับเราก็เป็นชมรมที่ค่อนข้างจะขนาดใหญ่เราก็เลยทางเทศบาลก็ให้การสนับสนุนงบประมาณนะครับประจำปี
ค่ะ
แล้วก็ทางสมาคมเองเนี่ยเราได้ผู้นำที่มีความเข้มแข็งนะครับก็คือเป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีของเทศบาลเมืองแสนสุขเรานะครับท่านชัยพรเจียมตนเนี่ยก็เป็นผู้นำที่เข้มแข็งหลังจากที่ท่านเกษียณไปเนี่ยท่านก็เลยมาตั้งเป็นชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองแสนสุขขึ้นมาแล้วก็เทศบาลก็เลยอยากจะมีกิจกรรมดีๆนะครับส่งเสริมสุขภาพให้กับทางผู้สูงอายุที่อยู่ในเขตเทศบาลของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ก็เราจัดมาทุกปีนะครับตั้งแต่เข้ามาเนี่ยน่าจะเกินครั้งที่5ไปแล้วนะครับ
ค่ะสำหรับความร่วมมือของผู้สูงอายุก็ยังดีเช่นเคยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็มาอุ่นหนาฝาคั่งนะครับแล้วก็มากิจกรรมนี้มีตั้งแต่เช้าแล้วก็ไปจบช่วงกลางวันนะครับพอเราเลี้ยงอาหารเที่ยงเสร็จก็คงจะให้ท่านกลับไปพักผ่อน
ค่ะ
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เรามีทั้งปีแล้วประมาณปีหนึ่งเนี่ยเทศบาลก็จะใส่งบประมาณพาท่านผู้สูงอายุเนี่ยไปไหว้พระไปทัศนศึกษาตามต่างจังหวัดนะครับเพื่อให้ไปเปิดหูเปิดตาเพราะบางท่านเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสเนื่องจากชราแล้วก็
ค่ะ
ลูกๆหลานๆเนี่ยก็ต้องไปทำงานนะครับไม่ค่อยมีโอกาสเราก็เลยจะเทศบาลก็จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยมาดูแล
ค่ะ
แล้วก็จะพาท่านเหล่านี้ไปเปิดหูเปิดตาแล้วก็ไปให้มีความสนุกสนานข้างนอกบ้างนะครับ
ค่ะเหมือนว่าเป็นอีกหนึ่งสังคมกันเลยใช่ไหมคะ
ครับแล้วยังมีโครงการตรวจสุขภาพมีโครงการส่งเสริมสุขภาพอย่างเช่นวันนี้ก็มาเล่นกีฬากันมาให้ความสนุกสนานพวกนี้ครับเราจะทำตลอดปี
ค่ะโครงการในวันนี้นะคะมีหน่วยงานไหนเข้ามาร่วมบ้างไหมคะ
ก็หลักๆก็มีเทศบาลเมืองแสนสุขโดยกองสวัสดิการและสังคมกองสาธารณสุขนะครับแล้วก็มีภายนอกก็คือมีคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาแล้วก็ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข
ค่ะ ค่ะ
ที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการคัดเลือก คนชราแล้วก็มาแล้วก็ชมรมผู้สูงอายุด้วย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นงานเกี่ยวกับผู้สูงอายุเรามีวิธีการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลยังไงบ้างคะ
ครับก็อย่างที่เห็นนะครับเรามีนิสิตจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยมาหลายสิบคนนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของกองสาธารณสุขนะครับโดยเฉพาะพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
ที่มาคอยดูแลตลอดเวลาในงานทั้งหมดนะครับ
ค่ะแล้วในงานนี้นะคะเรามีการบริการอะไรที่จัดให้กับผู้สูงอายุบ้างคะ
ก็มีเล่นการละเล่นเกมมีการแจกของรางวัล
ค่ะ
มีของว่างมีเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับแล้วก็มีแจกคู่มือปีนี้พิเศษตรงจะมีแจกคู่มือผู้สูงอายุนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเอาไปให้อ่านหรือให้ลูกหลานอ่านเพื่อจะช่วยกันดูแลสุขภาพต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ ด้านของอาหารแล้วก็รถรับส่งนะคะ
อาหารก็ทางเทศบาลได้จัดเตรียมมาให้แล้วอยู่ด้านนอก นะครับเดี๋ยวพอแข่งกีฬาเสร็จพอผู้สูงอายุ
ค่ะ
ท่านหิวเนี่ยเราก็จะให้เบรกนะครับแล้วก็ไปทานอาหารกันได้เลยอาหารก็จะเป็นอาหารที่เราเลือกแล้วนะครับที่ว่า
ค่ะ
ดูเรื่องสุขภาพเป็นหลัก
เอาละค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ท่านนายกค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับก็ฝากผู้ชมทางบ้านนะครับว่าถ้าที่บ้านท่านมีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านแล้วก็ท่านไหนยังไม่ได้มา เป็นสมาชิกชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเนี่ยก็อยากให้มาติดต่อที่กองสวัสดิการและสังคมด้านหลังเทศบาลนะครับเป็นอาคาร2ชั้นด้านหลังเนี่ยก็มาติดต่อเพื่อจะลงทะเบียนผู้สูงอายุแล้วท่านจะได้รับสิทธิ์ต่างๆมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะกับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขด้วยที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ และตอนนี้นะคะจุนก็อยู่กับอาจารย์แสงล่างามนิดกรรมการผู้ตัดสินกีฬาผู้สูงอายุในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเรียนถามนะคะกับอาจารย์หน่อยนะคะว่าวันนี้เนี่ยเป็นกรรมการตัดสินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีกีฬาอะไรบ้างคะสำหรับในวันนี้
สำหรับวันนี้นะครับกีฬาผู้สูงอายุนะครับก็ประเภทแรกก็จะเป็นกีฬาชักเขย่อครับ
ค่ะ ค่ะ
ประเภทที่2ก็เป็นลูกมะนาว เหินเวหาครับเกี่ยวกับการโยนมะนาวใส่ตะกร้าครับประเภทที่3ก็ปิดตาแต่งสวยก็เป็นเกี่ยวกับการแต่งหน้าโดยการปิดตาแล้วก็ให้คนนั่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็อันต่อไปครับเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพก็ เหมือนกอล์ฟคนจนนะครับคือใช้มะเขือกับลูกมะนาวครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็น60ยังแจ๋วครับก็เป็นปิดตาตีปี๊บครับ
อืม
แล้วก็เป็นลูกบอลเหินเวหาก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับเก้าอี้ดนตรีครับก็
ค่ะ
หมุนเวียนแล้วก็วางโดยใช้ลูกบอลอุปกรณ์ครับแล้วก็อันสุดท้ายเป็นการประกวดกองเชียร์ครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะเราใช้การตัดสินเนี่ยยากหรือว่าง่ายยังไงบ้างคะ
สำหรับวันนี้ครับการตัดสินส่วนใหญ่ก็เป็นการตัดสิน มีอยู่2ประเภทที่มีการตัดสินพวกใช้เกี่ยวกับใช้การ เขาเรียกว่า การดูแล้วก็การดูการตัดสินแล้วก็
ค่ะ
ดูการเข้าเส้นชัยต่างๆครับการเข้าเส้นชัยประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะระหว่างการตัดสินกีฬา
อ๋อสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับส่วนใหญ่ก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ไมตรีสำหรับผู้สูงอายุครับคือการออกกำลังกายครับก็
ค่ะ
คือผู้สูงอายุก็อาจจะช้านิดนึงในการออกกำลังกายก็อาจจะช้านิดนึงไม่เหมือนกับวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่บางคนครับคืออาจจะต้องไวกว่าอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะเรามีการแบ่งประเภทไหมคะว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องมีกี่ประเภทหรือว่าใช้รวมกันหมดเลย
อ๋อ สำหรับวันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เขาทางกองสาธารณสุขนั้นได้มอบหมายให้กองการศึกษานะครับ ในการตัดสินทั้งหมดนะครับวันนี้นะครับก็
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกณฑ์อายุเป็นผู้สูงอายุส่วนใหญ่ครับก็คือเกณฑ์40 50ขึ้นไปครับอย่างนี้ครับก็ส่วนใหญ่จะเล่นรวมกันนะครับแล้วก็จะมีแม่สีครับเป็นคนที่ คอยกำหนดว่าจะใครจะลงมาเล่นเงี้ยครับ
ค่ะเรียนถามนิดนึงนะคะอาจารย์คะมีข้อดียังไงบ้างคะสำหรับการจัดกีฬาผู้สูงอายุค่ะ
ก็ข้อดีของมันคือผู้สูงอายุก็สามารถได้ออกกำลังกายได้ครับก็คือบางที
ค่ะ
อยู่กับบ้านก็ขาดการออกกำลังกายขาดการดูแลเงี้ยครับก็บางทีก็ได้ขยับกล้ามเนื้อได้บ้างครับก็อาจจะทำให้สุขภาพตัวเองดีขึ้นครับ
ค่ะเอาละค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับอาจารย์แสงล่านะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับอีกหนึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะกับคุณป้าสมปองสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีคุณป้าด้วยนะคะเป็นไงบ้างคะกิจกรรมในวันนี้คุณป้าทราบข่าวได้ยังไงคะ
ก็ อ๋อทราบข่าวเพราะว่าทางคณะกรรมการก็ประชุมกันให้จัดปีละครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ยังไง
ค่ะสนุกสนานไหมคะกิจกรรมในวันนี้
ก็ สนุกเหมาะสมกับอายุ
ค่ะแล้วคุณป้ามาอยู่สีฟ้าได้ยังไงอะคะ
คือ ก็อยู่ทุกสีป้าเนี่ย
ค่ะ
คือจะเดินไปทุกสีให้กำลังใจทุกสี
วันนี้คุณป้าเป็นกองเชียร์อย่างเดียวหรือว่าร่วมแข่งกีฬาด้วยคะ
อ๋อไม่ได้แข่งนะ
ก็เป็นกองเชียร์ใช่ไหมคะ
ช่วยเชียร์ทุกสี
วันนี้อยากมีอะไรอยากจะฝากถึงนะคะนักกีฬาแต่ละสีด้วย
อ๋อนักกีฬาก็เต็มที่เพราะว่าที่มาแข่งนี้ไม่ได้หวังเรื่องชัยชนะหวังแต่
ค่ะ
สนุกสนาน
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณป้าสมปองขอบคุณค่ะ
สวัสดีบางแสน
มิ้น ไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
รู้ว่าท้องก็ชิ่งพี่พิสูจน์มาแล้ว แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เรื่องเพศ คิดให้เยอะมองให้ยาว
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดี บางแสน
คุณผู้ชมคะและนี่ค่ะก็คือบรรยากาศ